Not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous I couldn't speak. In that very moment, I found the one, and my life had found its missing piece. So as long as I live, I love you, will have and hold you. You look so beautiful in white. And from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. What we have is timeless. My love is endless. And with this ring, I say to the world, you're my every reason. You're all that I believe in. With all my heart, I mean every word. So as long as I live, I love you. Will have and hold you. You look so beautiful in white. And from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful.
ก็รู้สึก ตื่นเต้นครับแล้วก็ ไม่น่าเชื่อว่าจะเจอกันได้อะไรเงี้ยเพราะว่า ก็ไม่คิดว่าเคยเรียนโรงเรียนเดียวกันมาก่อนอะไรเงี้ยครับแล้วก็ พอดีก็รู้จักกับน้องสาวแอปเปิลมาก่อนแต่ก็ไม่เคยรู้ว่ามีพี่สาวอยู่ซึ่งเคยเรียนโรงเรียนเดียวกันมาอะไรเงี้ยครับมาเจออีกทีก็ ตอนจบมหาลัยแล้วเพิ่งจะ รู้จักกัน แล้วก็บังเอิญอีกว่า พ่อแม่นี่ก็เคยรู้จักกันมาก่อนอีกนานแล้วอะไรเงี้ยฮะก็เลย บังเอิญมากๆครับที่ได้กลับมาเจอกัน ก็ถือว่าโชคดีครับ
ก็เจอกับบิ๊กครั้งแรกก็ตื่นเต้น <laughs> แล้วก็ตกใจนิดนึงเพราะว่าเขาก็ ดูดีกว่าในรูปก็เลยแบบว่าเออหล่อดีนะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าเขา เป็นคนที่คอยดูแล take care เราดีเพราะไปเจอกันก็คือไปกินข้าวด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไปกับเพื่อนอีกคนนึงด้วยแต่เขาก็เหมือนว่า คอย เสิร์ฟคอยอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นยังก็รู้สึกเขาน่ารักดีอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ คิดว่าเขาน่าจะเป็นแม่ของลูกได้ในอนาคตนะครับแล้วก็คง อยู่กับเราได้อีก40-50 ปีก็เราก็คงไม่เบื่อเขาอะไรเงี้ยฮะ ก็ อยากจะ อยู่ด้วยกันไปให้นานที่สุด จนวันสุดท้ายครับ
ก็พูดถึงสิ่งที่ประทับใจในตัวเขาก็ เขาก็เป็นคนที่ เขาคอย take care ดูแลไม่ใช่แค่เราคนเดียวก็คือหมายถึงครอบครัวเราด้วยเขาก็ คอยหาข้าวหาน้ำมาให้กินเพราะที่บ้านก็จะยุ่งตลอดเวลาอย่างงี้ไม่ค่อยได้กินข้าวเขาก็คอยเอาข้าวมาส่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็ คือเหมือนว่าเอาใจใส่ในทุกๆเรื่องแล้วก็เอาอกหมายไม่ใช่เอาอกใจ <laughs> คือว่าเป็นคนที่เอาใจใส่เรามากกว่าแล้วก็คือ ไม่ลืมคิดถึงความรู้สึกเราอะค่ะ เขาจะนึกถึงความรู้สึกเราเป็นอันดับแรกเสมอ ค่ะ
ก็ขอสัญญาแล้วกันครับว่าจะรัก เปิ้ลเพียงคนเดียว จนวันสุดท้ายครับแล้วก็ จะไม่มีใครมาแทนที่เปิ้ลได้ ก็จะรัก <laughs> รักตลอดไป
สิ่งที่อยากจะบอกก็จริงๆก็บอกไปเกือบหมดแล้ว <laughs> แต่ว่า ก็อยากจะขอบคุณนั่นแหละค่ะที่เขาเข้ามา อยู่ในชีวิตของเราเข้ามา take care เข้ามาดูแลเราครอบครัวเราแล้วก็อยากให้เขาเป็นอย่างนี้ตลอดไปคือไม่ต้องรักมากมายแต่ว่ารักกันทุกวันอย่างเงี้ยค่ะก็พอ
So as long as I live, I love you. Will have it all, you. You look so beautiful in white. And from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. You look so beautiful in white tonight.